สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนอยู่แล้วจ้ะในดงกล้วยไม้เนาะวันนี้แม่คนมือบอนมีกล้วยไม้สวยๆจ้ะมีโปร <coughs> สงกรานต์หรือ บ้านคนมือบอนเขาบอกว่ามีโปรนะจ๊ะวันนี้มีโปรโปรของวันสงกรานต์หรือโปรวันเกิดของบ้านคนมือบอนเขาก็ได้เนาะจ้ะ ใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเลยเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะถ้าใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้เนาะค่าจัดส่งของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะแบบเหมาเหมาจ้ะถ้าเก็บเงินปลายทางก็แปดสิบบาทเนาะถ้าโอนก็หกสิบบาทเท่านั้นจ้ะแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยเนาะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจ้ะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะดูก่อนสั่งก่อนจะได้ต้นที่ใช่และก็ต้นที่ชอบจ้ะมาเรามาเจอกล้วยไม้สวยๆต้น กอที่หนึ่งเลยจ้า มาทางนี้เลย โหนี่อันนี้จะเป็นไอยเรศเผือกนะจ๊ะไอยเรศเผือกจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะ เห็นดอกไหมเห็นดอกไหมจ๊ะช่อดอกมายาวอย่างนี้เลยนะจ๊ะถ้าใครสนใจก็สั่งได้เนาะช่วงตอนที่ว่าดอกเขายังไม่บานดอกยังไม่พุ่งเนาะถ้าดอกบานดอกพุ่งแล้วราคาเขาก็จะพุ่งเหมือนดอกนะจ๊ะตอนนี้จะอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะจ๊ะไอยเรศเผือกจ้ะนี่ดอก มีช่อดอกแบบนี้กันเลยจ้ะนี่ออกมายาวกันแบบนี้เลยนะจ๊ะไอยเรศเผือกจ้ะในราคาสองร้อยบาทนะจ๊ะเอามาเจอทางนี้เลยจ้ะ อันนี้โอ้โหต้นใหญ่จ้ะต้นใหญ่มากเนาะ กุหลาบโกกินะจ๊ะกุหลาบโกกิจ้ะในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะถ้าใครซื้อห้าต้นนะจ๊ะห้าต้น จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะ ทั้งหมดเลยเนาะเดี๋ยวแม่คนมือบอนจะบอกไปเป็นแต่ละอย่างละอย่างนะจ๊ะ นี่คะได้เลยนะจ๊ะถ้าอยากได้ต้นนี้หนึ่งต้นนู้นสองต้นสามต้นรวมเป็นห้าต้นแล้วจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ รวมเอ้ยยกเว้นไอยเรศนะจ๊ะเพราะไอยเรศ ทำยากต้นทุนสูงนะจ๊ะ นี่กุหลาบโกกินะจ๊ะอันนี้จะเป็นแปรงสีฟันจ้ะเป็นแปรงสีฟัน ฟอร์มกอสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะนี่ฟอร์มกอนะจ๊ะ นี่สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะเดี๋ยวเขาจะออกดอกเนาะปีนี้อาจจะไม่ได้เห็นจ้ะปีหน้าต้องเห็นแน่นอนจ้ะในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะก็จัดโปรเหมือนเหมือนกับกุหลาบโกกิเนาะ ห้าต้นขึ้นไปรวมอะไรก็ได้จ้ะจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะกุเอ้ยแปรงสีฟันจ้ะแปรงสีฟัน อันนี้จะเป็น นอบิเร่นะจ๊ะเมื่อ อี พี ที่แล้วแม่คนบอลบอกไว้ว่าถ้าใครเหมาหมดจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะตอนนี้มีอยู่สิบต้นนะจ๊ะสิบต้นสิบกระถาง ห้าต้น ก็หนึ่งร้อยบาทจ้ะห้าต้นนะจ๊ะห้าต้นของนอบิเร่นะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ดอกเขาโรยแล้วแหละครับแต่แต่อ่า
จ้ะ
ช่อใหม่เขามีเนาะ ปีหน้าก็ได้เห็นดอกกันแน่นอนนะครับปีนี้ดอกเขาเริ่มโรยแล้วนะครับ
นี่ดูดูช่อ ดูช่อเห็นไหมจ๊ะช่อเป็นพุ่มเป็นกออย่างเงี้ยเลยจ้ะแต่ดอกของปีนี้โรยแล้วนะจ๊ะแต่ปีหน้าได้เห็นดอกกันสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะนอบิเร่นะจ๊ะ ห้าต้น ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะเมื่อ อี พี ที่แล้วเราบอกว่าสิบต้นจ้ะ อี พี นี้ลดเหลือห้าต้นแล้วนะจ๊ะนอบิเร่จ้ะ นี่เป็นเขาแกะ อี พี นี้ถ้าใครไม่สั่งเขาแกะถือว่าพลาดนะจ๊ะถือว่าพลาดเลย
โตแล้ว
โอ้โห นี่ ใหญ่มากจ้ะแล้วช่อดอกแข็งหมดทุกต้นเลยนะจ๊ะเขาแกะนะจ๊ะอยู่ในโปรเหมือนกันเนาะถ้าห้าต้นขึ้นไปก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะอันนี้ราคาเต็มๆคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะโอ้โหหาที่ไหนได้จ้ะถูกๆแบบนี้เขาแกะชมพูนะจ๊ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่คนบอลจะให้ดูต้นนี้จ้ะนี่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  สามดอกจ้ะสามช่อนี่เห็นไหมจ๊ะโอ้โหสวยงามพระรามเก้าจ้ะเขาแกะชมพูนะจ๊ะ อันนี้จะเป็น เหลืองจันทบูรณ์นะจ๊ะมีอยู่แค่สามต้นเนาะอยู่ในจุดโปรเหมือนกันเนาะรวมรวมกับต้นอื่นได้ห้าต้นคือ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะ
ราคาปกติร้อยสาม
เอ่อราคาเดิมๆเขาคือหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะนี่ไลแลกจ้ะไลแลก นี่ไลแลกนะจ๊ะเห็นดอกไหมจ๊ะนี่ดอกตุ่มก็ยังมีนะจ๊ะดอกตุ่มขึ้นมาแล้วจ้ะอันนี้จะเป็นดอกบานเนาะดอกบานจะเป็นสีม่วงสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะสีม่วงเนาะ ก็จัดโปรเหมือนกันจ้ะอยู่ในโปรเหมือนกันนะจ๊ะในราคา ราคาเต็มก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะอยู่ในโปรก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็น
เหลืองโคราช
เหลืองโคราชนะจ๊ะกุหลาบเหลืองโคราชเหลืออยู่แค่
สองต้น
สองต้นเท่านั้นนะจ๊ะสองต้นโอ้โหนี่นี่ดูต้นเห็นไหมจ๊ะใหญ่โตมโหฬารอย่างเงี้ยเลยนะจ๊ะกุหลาบเหลืองโคราชก็อยู่ในจุดโปรเหมือนกันเนาะถ้าซื้อต้นเดียวสองต้นก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะถ้าซื้อห้าต้น
รวมกันได้
คือ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นแวนด้าเนาะเป็นแวนด้า แวนด้าราชบุรีเป็นต้นไม้ที่ออกดอกเก่งมากจ้ะออกดอกทั้งปีเนาะออกดอกทั้งปีจ้ะราคาเดิมก็คือหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะจัดโปรเหมือนกันจ้ะอยู่ในจุดโปรเนาะถ้าใครซื้อครบห้าต้นก็ เหมือนเดิมจ้ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็น เอื้อง เอื้องพึ่งอ่ะลืมบทจะลืมลืมเลยนี่เอื้องพึ่งนะจ๊ะนี่สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะเห็นช่อของเขาไหมจ๊ะเดี๋ยวช่อดอกนี่ช่อดอกเขาแทงออกมาอย่างเงี้ยเลยนะจ๊ะเดี๋ยวช่อดอกเขาจะออกพร้อมกันพุบพับสวยงามจ้ะอยู่ในจุดโปรเหมือนกันนะจ๊ะราคาเดิมก็คือหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นไอยเรศ ไอยเรศชมพูนะจ๊ะชมพู แทงช่อดอกแล้วนะจ๊ะนี่สองต้นนะจ๊ะสองต้นใหญ่ๆบิ๊กๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะสองต้นใหญ่ๆจ้ะนี่ ช่อเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วจ้ะเห็นไหมจ๊ะนี่ช่อดอกอยู่แป้มออกมาตรงนี้เนาะสองต้นนะจ๊ะไอยเรศป่าเป็นไอยเรศสีชมพูนะจ๊ะ
ป่า
สองต้นในราคา
ละ
เออกระถางละหนึ่งร้อยเอ้ยสามร้อยบาทจ้ะนี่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 แม่คุณบัวให้ดูต้นนี้เห็นไหมมา ไม่รู้กี่ต้นจ้ะไอยเรศชมพูจ้ะ กระถางละหนึ่งร้อยเอ้ยสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะไอยเรศชมพูกับไอยเรศเผือกนี่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในโปรนะจ๊ะ ต่างหากจ้ะอันนี้จะเป็น เข็มม่วงจ้ะนี่แทงช่อดอกแล้วนะจ๊ะช่อดอกเริ่มมาแล้วจ้ะ นี่เข็มม่วงจ้ะอยู่จุดโปรเหมือนกันเนาะ ถ้าซื้อห้าต้นรวมๆกันแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะต้นสองต้นก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ เข็มม่วงจ้ะ ฟอร์มกอเนาะ
ในชุดโปรนี่อะไร ครับผมตลอดเดือนเมษายนนะครับผมมีกิจกรรมดีๆนะครับมาให้ลูกค้าที่สั่งซื้อกล้วยไม้ของผมนะครับ เป็นกิจกรรมเดือนเกิดของผมเองเนาะผมเกิดวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับก็เลยคิดกิจกรรมดีๆมาตอบแทนลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อทุกสามร้อยบาทขึ้นไปนะครับ จะได้หนึ่งคูปองโดยอัตโนมัตินะครับผมจะทำคูปองขึ้นมาเนาะแล้วจะจับฉลากแจกกล้วยไม้สวยๆนะครับในสิ้นเดือนเมษายนนะครับ หนึ่งอ่าสามร้อยบาทได้หนึ่งคูปองหกร้อยบาทก็จะได้สองคูปองคูณตามแบบนี้ไปเลยเนาะเก้าร้อยก็จะได้สามคูปองอย่างนี้นะครับ ใครสนใจอยากร่วมกิจกรรมสั่งซื้อกล้วยไม้ในเดือนเมษายนนี้เยอะๆได้เลยครับ ไปผสมกันก็ได้เนาะ
รวมกันไปเลยจะให้ได้ห้าต้นเนาะ นี่โอ้โห ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าความสวยงามมาแล้วจ้ะลูกค้าเห็นไหมจ๊ะนี่ นี่ สายไหมไกรฤทธิ์นะจ๊ะสวยจริงๆจ้ะดอกสวยจริงๆจ้ะโอ้โหสวยงามจ้ะสายไหมไกรฤทธิ์เป็นพุ่มเป็นกอแล้วมีตะเกียงออกมาอย่างนี้เลยเห็นไหมจ๊ะนี่ตะเกียงเยอะมากเอาไปขยายพันธุ์ได้เลยนะจ๊ะนี่ไปตัดออกแล้วก็ทำพุ่มใหม่ได้เลยนะจ๊ะ สายไหมไกรฤทธิ์จ้ะก็อยู่ในโปรเหมือนกันเนาะราคาเดิมคือหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะถ้ารวมๆกันแล้วก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ที่
สายไหมไกรฤทธิ์จ้ะอันนี้จะเป็นช้างนาวจ้ะช้างนาวนี่ ใหญ่โตอย่างนี้เลยจ้ะนี่
ดอกตูม
เห็นดอกไหมจ๊ะดอกสวยมากจ้ะ
ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่โอ้โห
เอาต้นที่บานมาโชว์ดอกดีกว่า
เดี๋ยวแม่คนบอลจะเอาดอกบาน โชว์นะจ๊ะ
หน้าตาเขาประมาณ
โอ้โหสวยจริงๆนะจ๊ะ ดอกของเขาเหมือนมีลูกกระตาเนาะแม่คนมือบอนดูบอกเขาเขาเหมือนมีลูกกระตาเห็นไหมจ๊ะนี่ เห็นไหมจ๊ะ ลูกกระตาของเขาดำๆอยู่สองจุดนะเห็นไหมจ๊ะนี่ดอกเขาจะเป็นแบบนี้อะไรจ๊ะช้างนาวนะจ๊ะ สวยจริงๆจ๊ะเอื้องช้างนาวนะจ๊ะในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดั้งเดิมเนาะก็จัดอยู่ในกลุ่มโปรเหมือนกันจะห้าต้นขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะเอาตามแม่คนมือบอนมาทางนี้เลยจ้ะ ตามมาตามมา โอ้โหสวยสวยทั้งนั้นจ้ะสวยสวยทั้งนั้นเนาะ อันนี้เขามีชื่อว่า ลัดดาโกจ้ะ ลูกค้าจ๋าดูเห็นไหมจ๊ะเห็นช่อดอกไหมจ๊ะสามช่อนะจ๊ะรัดดาโกจ้ะอยู่ในกลุ่มโปรเหมือนกันเนาะถ้าใครซื้อห้าต้นก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะซื้อ
ห้าต้นก็ราคาปกติ
ถ้าไม่ถึงห้าต้นก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะเป็นโปรปีสงกรานต์จ้ะปีใหม่ไทยเนาะโปรวันเกิดบาสคนมือบอนด้วยจ้ะสวยมากนะจ๊ะมีช่อดอกทุกต้นนะนี่อันนี้เห็นไหมจ๊ะนี่สามช่อจ้ะอย่างต่ำคือต้องมีสองช่อดอกนะจ๊ะลัดดาโกนะจ๊ะ
ร้อยห้าสิบ
อันนี้จะเป็นลำไยจ้ะเอื้อง สาย ลำไยจ้ะนี่ช่อดอกเห็นไหมจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะอันนี้ก็กลุ่มโปรเหมือนกันเนาะต้นเดียวคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทราคาดั้งเดิมนะจ๊ะเข้ากลุ่มโปรห้าต้นคือ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะเอามาทางนี้ต้นอันนี้คือขายดีที่สุดนะขายดีที่สุดจ้ะนี่ เอื้องสายน้ำนมนะจ๊ะเอื้องสายน้ำนมจ้ะนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ละต้นสายที่ออกดอกประมาณห้าหกสายนะจ๊ะแล้วนี่แทงยอดใหม่ออกของปีหน้าประมาณหกเจ็ดสายนะจ๊ะเอื้องสายน้ำนมจ้ะอันนี้ก็เข้าอยู่จุดโปรเหมือนกันเนาะกลุ่มโปรเหมือนกันจ้ะถ้าซื้อน้อยกว่าห้าต้นก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะถ้าซื้อห้าต้นขึ้นไปรวมๆกันแล้วก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ อันนี้คือ เอื้องชมพูนะจ๊ะเอื้องชมพูจ้ะ นี่เอื้องชมพูเห็นตุ่มๆอย่างนี้ไหมจ๊ะนี่ดอกทั้งนั้นเลยนะจ๊ะยังไม่บานจ้ะ
จันเข้าข้างสั้น
อ่าเหลืองจันทร์ผสมกับข้างสั้นนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะราคาดั้งเดิมก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะเข้ากลุ่มโปรก็คือห้าต้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะ อันนี้คือ สายเซมิเดี๋ยวแม่คนมือบอนต้องบอกก่อนนะจ๊ะเพราะว่าเขาบานสุดๆไปแล้วเนาะเตรียมจะโรยแล้วนะจ๊ะนี่แม่คนบอนบอกก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมไม่บอกกัน แต่เห็นนี่ไหมจ๊ะนี่นี่ ยอดของปีหน้าพรึบพรับจะเป็นสิบสายจ้ะนี่สายเซมินะจ๊ะราคาเดิมๆก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะเข้ากลุ่มโปรเหมือนกันเนาะห้าต้นขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะ โอ้โหรวมกันได้เลยนะจ๊ะ โอ้โห มาทางนี้เลยจ้ะนี่กำแพงเมืองจีนนะจ๊ะกำแพงเมืองจีน อันนี้สายไหมป่านะจ๊ะสายไหมป่า เห็นไหมจ๊ะ นี่
ไม่มีไม่มีใบเลยจะตกใจ
นี่ เดี๋ยว นี่เห็นไหมจ๊ะไม่มีใบเลยนะจ๊ะพอเขาแทงช่อหมดแล้วจ๊ะแทงช่อดอกหมดแล้วนะจ๊ะ ดอกยาวอย่างนี้เลยจ้ะนี่ดอกยาวจ้ะแล้วนี่ ข้างล่างตะเกียงเต็มเลยนะจ๊ะเอาไปขยายพันธุ์กันได้เลยเนาะนี่ถ้าใครรักกล้วยไม้สายพันธุ์นี้เอาไปขยายพันธุ์ได้เลยนะจ๊ะ สายไหมป่าจ้ะในราคาหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทนะจ๊ะราคาดั้งเดิมจ้ะถ้ารวมโปรก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะรวมอะไรก็ได้เนาะห้าต้นนี่โอ้โหสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะแล้วอย่าลืมสั่งกันมาร่วมสนุกกันนะจ๊ะสามร้อยขึ้นไปจะได้รับคูปองจับรางวัลช่วงวัน สิ้นเดือนของเมษาเนาะบ้านคนมือบอนเขาจัดจ้ะนี่ต้นนี้ ขายดีมากโมกจ้ะโมกเป็นไม้อึดถึกทนนะจ๊ะ ทนมากจ้ะชอบแดดร้อยเนาะแดดบ้านเราอย่างนี้ทำอะไรเขาไม่ได้จ้ะเขาชอบมากเลยนะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เหลือแค่สองต้นเนาะที่เอาออกมาหน้าสวนนะจ๊ะม่วงสีขาวนะจ๊ะโมกสีขาวก็เข้ากลุ่มโปรเหมือนกันนะจ๊ะ นี่นี่เห็นไหมจ๊ะหนวดพรามนะแม่คนบอเอาออกให้ดูจ้ะดูดอกแล้วดอกเขาหอมนะจ๊ะดอกหอมมากเลย หอมจริงๆจ้ะนี่หนวดพรามดอกเขาสีม่วงอย่างนี้เลยเนาะนี่ดอกเขาเหมือนช้างกระเนาะเหมือนช้างกระสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะหนวดพรามก็เข้ากลุ่มโปรเหมือนกันเนาะราคาดั้งเดิมก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากเข้ากลุ่มโปรห้าต้นขึ้นไปก็อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะรวมเลยเนาะ
ขาดต้นหกร้อยว่าง่าย
อ่า ห้าต้นหกร้อยจ้ะ อย่าลืมนะจ๊ะแล้วก็ร่วมสนุกกันเนาะเข้าซื้อมาสามร้อยได้หนึ่งคูปองจ้ะหกร้อยได้สองคูปองเลยนะจ๊ะ จับใส่เอาใส่กระป๋องไว้บัสคนมือบอนทำทุกวันเลยจ้ะให้ลูกค้าเนาะเดี๋ยววันสิ้นเดือนเมษาเราจะจับรางวัลให้กับลูกค้านะจ๊ะ จ้ะวันนี้แม่คนมือบอน ก็ฝากเหมือนเดิมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะจ้ะวันนี้แม่คนมือบอนลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า